แหมตื่นเช้ามาใส่บาตรทุกวันเลยนะไม่ขี้เกียจบ้างเหรอไม่ขี้เกียจหรอกทำบุญก็ได้บุญนะฉันเป็นคนชอบทำความดีเพราะความดีจะคุ้มครองเราให้แคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวงว่าแต่เองอ่ะมาใส่บาตรกับข้าสิไม่ดีกว่าเชิญเองตามสบายเถอะเชอะชอบทำตัวเป็นคนดีเป็นคนใจบุญฉันละหมั่นไส้จริงๆเลยบ่นอะไรแต่เช้าจะยายก็ยายข้างบ้านแล้วนะสิตื่นเช้ามาใส่บาตรทุกวันเลยสงสัยอยากให้คนอื่นมองว่าตัวเองเป็นคนดีใจบุญมีศีลธรรมสินะชอบทำดีเอาหน้าอะไรแบบนี้ยายเห็นแล้วรำคาญลูกกระตาหมั่นไส้ยังไงก็ไม่รู้ใครจะทำอะไรก็ปล่อยเขาไปเถอะจะยายไม่เกี่ยวกับเราสักนิดเรามาทำจิตใจของเราให้สงบสุขดีกว่ายายจะคอยดูนะทำบุญมากขนาดนี้อยากรู้จริงๆว่าความดีจะคุ้มครองมันสักแค่ไหนฮึตอนเช้ามันต้องตื่นมาใส่บาตรเหมือนเดิมทุกๆวันฉันจะเอาตะปูโรยไว้ตรงทางเดินพอมันเดินมาจะได้เหยียบตะปูเรานี่ฉลาดจริงๆเลย <laughs> แค่คิดก็สะใจแล้วตายจริงวันนี้ฉันตื่นสายกว่าปกติดีนะที่พระท่านยังไม่มาบิณฑบาตคุณยายคะวันนี้หนูขอใส่บาตรด้วยนะคะได้สิจ๊ะมามามายืนใกล้ๆยายค่ะอ้อยเป็นไรเหรอจ๊ะแม่หนูหนูเหยียบอะไรก็ไม่รู้ค่ะเจ็บมากเลยฮะตายจริงหนูเหยียบตะปูเหรอเนี่ยใครก็ไม่รู้เอาตะปูมาโรยไว้ตรงทางเดินซะเยอะเลยตายจริงแล้วหนูเป็นอะไรมากไหมเนี่ยไม่เป็นไรค่ะดีนะคะที่คุณยายไม่เผลอเหยียบเข้าหลานไปทำอะไรมาทำไมเดินขากระเพกแบบนี้ล่ะหนูเหยียบตะปูจะยายตายจริงเหยียบตะปูเหรอหลานไปเหยียบได้ยังไงเนี่ยพอดีว่าวันนี้หนูไปใส่บาตรกับคุณยายข้างบ้านใครก็ไม่รู้เอาตะปูมาโรยไว้หนูไม่ทันได้ระวังเลยเผลอเหยียบเข้าเฮ้ยเป็นความผิดของฉันเองฉันทำให้หลานตัวเองต้องเจ็บตัวอะไรนะเมื่อกี้ยายว่าอะไรเหรอจ๊ะเปล่าจ้ะไม่มีอะไรเดี๋ยวหลานมานั่งตรงนี้นะเดี๋ยวยายทำแผลให้ฉันไม่เชื่อหรอกว่าความดีจะคุ้มครองยายนั่นฉันต้องหาวิธีใหม่มาจัดการมันให้ได้เลยนี่พ่อหนุ่มฉันมีงานให้แกทำว่ามาเลยฮะป้าอยากให้ผมทำอะไรผมยินดีรับใช้ฮะฉันจะให้แกแกล้งเป็นโจรไปขึ้นบ้านหลังที่อยู่ข้างๆฉันแล้วสั่งสอนนางแกบ้านหลังนั้นสักหน่อยแต่เอาแค่เบาๆนะอย่าเอาถึงตายทำให้มันกลัวจนไม่กล้าออกจากบ้านหลายวันก็พอทรัพย์สินที่บ้านมันก็ห้ามขโมยนะเข้าใจไหมได้เลยฮะเรื่องแค่นี้สบายมากอ่ะนี่ค่าจ้างของแกเสร็จงานแล้วเดี๋ยวฉันให้เงินเพิ่มขอบคุณมากฮะตกลงเราต้องปล้นบ้านหลังไหนเนี่ยบ้านแต่ละหลังก็เหมือนกันไปหมดเลย งั้นบ้านหลังนี้ละกัน เฮ้ย นี่แกเป็นใครเนี่ยเข้ามาในบ้านฉันได้ยังไง ฉันไม่ได้มีหน้าที่มาตอบคำถามแก อย่าถามมาก อย่าทำอะไรฉันเลยนะ ถ้าแกอยากได้เงินอยากได้ทองหรืออยากได้อะไร แกก็ขนไปให้หมดเลย ฉันไม่อยากได้อะไรทั้งนั้น แค่อยากให้แกเจ็บตัว ตบด้วยหลังปืนซะเลย อย่าอย่าทำอะไรฉัน นี่แน่ โอ้โหเจ็บจังเลย ยายเป็นอะไรจ๊ะ ทำไมหน้าตาบวมเป่งแบบนี้ ก็เมื่อคืนเนี้ยมีโจรมาขึ้นบ้านเรานะสิหลาน แต่แปลกมากเลยนะ มันไม่เอาทรัพย์สินอะไรไปเลย พุ่งเข้ามาทำร้ายยายอย่างเดียว เอ๊ะ หรือว่า นี่แกทำงานภาษาอะไรเนี่ย อ้าวป้า หน้าของป้าไปโดนอะไรมาฮะ แหมทำงานพลาดยังมีหน้ามาถามอีกเหรอ ก็เมื่อคืนนี้แกบุกเข้าบ้านฉัน ตบหน้าฉันสะบวมเป่งเลยดูสิ เพราะว่าผมขอโทษครับป้า มันมืดมาก ผมเลยมองไม่เห็นว่าเป็นป้า อีกอย่างบ้านป้ากับบ้านยายคนนั้นก็หลังคล้ายๆกัน อยู่ใกล้กันอีก ผมเลยสับสนนิดหน่อยครับป้า ฉันอยากจะตีโจรกระจอกอย่างแกให้ตายซะจริงๆเลย โทษฐานที่ทำฉันเจ็บตัว จะว่าไปโทษแต่ผมก็ไม่ถูกนะฮะ เป็นเพราะป้าคิดร้ายกับคนอื่น เคราะห์กรรมที่ทำจึงมาตกใส่ตัวเองไง ดังสุภาษิตอะไรนะ อ๋อ ให้ทุกข์แก่ท่านทุกข์นั้นถึงตัวไง